สวัสดีครับ DIY โลสปะนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ สินค้าที่จะส่งในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นของปืนหนังสติ๊กครับ ปืนหนังสติ๊กลูกแปดมิลนะครับ ก็เป็นของพี่คำรณนะครับคำรณสระแก้วนะครับสระแก้วนะครับ ก็ถ้าเป็นงานพันท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานไม้สะเดานะครับ งานไม้สะเดาลายค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็เป็นงานชุดปีก roller นะครับ roller อยู่ที่สองลูกด้วยกันนะครับ ก็เป็นงานปืนหนังสติ๊กเหมือนเดิมนะครับ ก็อัปเดตนะครับ อัปเดตในเรื่องของชุดไกนะครับ ชุดไกจะเป็นชุดไกตัวใหม่นะครับ ชุดไกตัวใหม่ครับ ก็เป็นของค่าย X Man นะครับ ของพี่ชายนะครับ พี่บ่าวชายอิสระนะครับ พี่ชายอิสระบ่าวอุบลนะครับจำชื่อช่องนะครับ ดูชื่อช่องของพี่บ่าวแกมาตลอดนะครับ ก็เป็นรางผ่าบนนะครับ เป็นรางผ่าบน ลูกค้านะครับ ต้องการที่จะนำไปใส่เป็นราง red dot นะครับ ก็แจ้งขนาดมานะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ มิลด้วยกันนะครับ ก็ลำกล้อง หนึ่ง เมตรนะครับ พันท้ายนะครับ พันท้ายก็ยาวนะครับ อัปเดตยาวเป็น หนึ่ง เมตรนะครับ หนึ่ง เมตร ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าประกอบยังยังไม่ได้ลองวัดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองทาบดูแล้วกันนะครับ ลองทาบดูแล้วกัน อ๋อ มันติดสลักนะครับ ก็ประกอบไม่ยากนะครับ ก็จะมีสลักอยู่ด้านหน้าหนึ่งนะครับ หนึ่งสลัก แล้วก็ด้านหลังจะเป็นสกรูนะครับ สกรู ก็ถ้าประกอบแล้วก็จะประมาณนี้นะครับครับชุดไกค่อนข้างสวยนะครับ ชุดไกตัวใหม่ที่เปลี่ยนมานะครับ ที่อัปเดตล่าสุดก็จะเป็นชุดไกยิงชุดไกยิงปลานะครับ ก็เสถียรนะครับ เหนียวไกเนี่ยค่อนข้างนิ่มนะครับ ค่อนข้างนิ่ม ความยาวนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูก่อนนะครับ ความยาว ความยาวรวมนะครับ ความยาวรวม ตั้งแต่ปลายกระบอกปืนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซน ค่อนข้างสวยนะครับ เพราะตัวนี้กระโจมยาวนะครับ อัปเดตกระโจมยาวนะครับ แล้วก็ลายไม้จากที่ที่ได้ลองทำนะครับ ได้ขัดดูเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลายค่อนข้างสวยนะครับ มีสลักนะครับ อย่างที่ได้แจ้งไว้หนึ่งจุดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีตรงนี้หนึ่งจุดด้านล่างนะครับสำหรับการจัดส่งนะครับ ก็แพ็คกล่องเข้าไป เดี๋ยวผมจะถอดปีกตรงนี้ออกนะครับ ลูกค้าก็เอาไปขันประกอบนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ลูกค้าค่อยๆเคาะเข้านะครับสำหรับลูกค้านะครับที่คำรณสั่งนะครับ ก็จะได้รับนะครับ ลูกปืนหนึ่งขวดนะครับหนึ่งขวด แล้วก็ อันนี้เป็นชุดลูกเลื่อนนะครับยิงลูกแปดมิลนะครับหนึ่งชุด แล้วก็มีในเรื่องของ พิเศษมาเป็นชุดยิง นะครับชุดยิงปลานะครับแล้วก็สั่งลูกมาเพิ่มนะครับ ลูกจะหยอดในลำกล้องนะครับก็ล็อกมีตัวล็อกให้นะครับ หลักการเดียวกันกับปืนยิงปลาเลยนะครับระบบของการล็อก สี่ลูกด้วยกันนะครับก็ สำหรับลูกค้านะครับที่สั่งมานะครับช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากๆนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วก็กำลัง เก็บนะครับหรือว่าเคลียร์พื้นที่นะครับก็มุงจากมุงคาไปก่อนนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วก็มันทำงานไม่ได้นะครับก็วันนี้ก็ตกช่วงเช้าแล้วก็เพิ่งเพิ่งหยุดไปนะครับก็สำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับหรือว่าลูกค้าที่สนใจนะครับก็ เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไว้นะครับก็อาจจะช้าหน่อยสำหรับงานอย่างที่ได้แจ้งไว้นะครับเพราะว่าเป็นงานทำมือไม่ ไม่ ไม่ไม่มีใครช่วยนะครับเป็นงานที่ทำทำคนเดียวนะครับก็ อยากให้งานออกมาดีนะครับออกมาดีมาสวยนะครับก็พยายามทุ่มเทค่อนข้างที่จะเต็มที่นะครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อหรือว่าโทรมาสอบถามผมก็ยินดีนะครับก็วันนี้ก็ขอ จบคลิปสั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับ